ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจากเวทีการประชุมรัฐมนตรีเอเปคด้านป่าไม้ครั้งที่ ห้า ร่วมกับสมาชิกเอเปก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ ณ โรงแรมเรอเมริเดียน จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา นับเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปีที่จัดขึ้นในประเทศไทย เพื่อสนับสนุนให้ทุกเขตเศรษฐกิจของเอเปกให้ความร่วมมือระหว่างกันด้านวิชาการเทคนิคพัฒนาเศรษฐกิจให้เกิดความยั่งยืน และการลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกผ่านการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ภายใต้ความรับผิดชอบของรัฐมนตรีที่รับผิดชอบด้านการป่าไม้ในแต่ละเขตเศรษฐกิจ ทำให้การมารวมตัวกันของเขตเศรษฐกิจจากทั่วโลก นับเป็นหนึ่งในการประชุมย่อย ก่อนเข้าสู่การประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปก สองพันยี่สิบสอง กลางเดือนพฤศจิกายนนี้เวทีเอเปกป่าไม้ครั้งนี้เป็นเวทีสำคัญที่แสวงหาความร่วมมือกันแก้ปัญหาอย่างจริงจัง และช่วยเสริมสร้างความร่วมมือด้านต่างๆ ของกลุ่มเขตเศรษฐกิจเอเปกนำไปสู่การจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน โดยที่ประชุมเอเปกป่าไม้ได้เห็นชอบในหลักการร่วมกันจำเป็นต้องผลักดันให้เกิดความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและสังคม ด้วยการจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่มีอยู่ มุ่งสู่เป้าหมายการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนโดยอาศัยการสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่ความสมดุล เนื่องจากป่าไม้มีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ ส่งเสริมโอกาสการค้าไม้และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องอย่างถูกกฎหมาย ช่วยสร้างรายได้ให้กับเขตเศรษฐกิจและประชาชนในท้องถิ่น นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เล่าให้ฟังว่า ร่วมกันต่อสู้กับกลุ่มที่ลักลอบตัดต้นไม้และการค้าไม้ผิดกฎหมายพร้อมส่งเสริมให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะชุมชนท้องถิ่นที่จะนำไปสู่การเพิ่มพื้นที่สีเขียวในแต่ละประเทศ และรักษาความสมบูรณ์ของความหลากหลายทางชีวภาพ ที่นำไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน กลุ่มสมาชิกเอเปกในอนาคต เพื่อลดผลกระทบที่รุนแรงจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และภาวะโลกร้อน
ยกระดับการอนุรักษ์ การฟื้นฟู การรักษาพื้นที่ป่าไม้ให้เพิ่มขึ้น รวมถึงการส่งเสริมการค้าผลิตภัณฑ์ไม้นะครับตามแนวทางและก็หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องความร่วมมือด้านการต่อสู้เกี่ยวกับการลักลอบการตัดต้นไม้และการค้าไม้ที่ผิดกฎหมายภาคป่าไม้นั้นมีความสำคัญอย่างมากกับการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศที่ทางรัฐบาลนั้นได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งรวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งทำให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับของเอเปกมีความอยู่ดีกินดีมุ่งสู่เป้าหมายบริหารจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน
ประเทศไทยยังได้นำเสนอให้เขตเศรษฐกิจพิจารณานำหลัก บี ซี จี Economy Model ไปสนับสนุนการดำเนินงานจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนภายใต้กรอบเอเปกด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่มาสร้างมูลค่าและส่งเสริมรูปแบบธุรกิจที่ยั่งยืนควบคู่กับการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยการเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกจากภาคป่าไม้ที่สนับสนุนให้บรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หลังสมาชิกเอเปกประสบความสำเร็จร่วมกันดำเนินงานจนสามารถบรรลุเกินกว่าเป้าหมายการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ของภูมิภาคที่กำหนดไว้ในปี สอง พันยี่สิบ จนเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามแปด ล้านไร่ หรือ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านเฮกตาร์ ปิยาพันธ์ ยางเทียน รายงาน